หรือฟ้าฝากใด ขอให้มา
ยานธรธรรมรงค์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนมะข่าค่ะค่ะขอขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติม
แล้วประเมินหรือยังล่ะ
ปีหน้า
แสดงว่ามาเตรียมนี่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะมาเป็นกำลังใจค่ะเพราะว่าเครือข่ายค่ะวัน
เรามีความสามารถของลูกๆนักเรียนนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ที่จะมาท่องบทอาขยานให้กับท่านคณะกรรมการได้รับชมนะคะ เชิญค่ะ
ที่เคารพทุกท่าน วันนี้พวกหนูจะมาท่องบทอาขยาน เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย วิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้ไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเม่าว่าโง่ บางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เพ้ออยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเม่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวฝอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล
ค่ะ
เป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ในการแข่งขันทักษะวิชาการ วาดภาพ ระบายสี เทคนิคผสม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก หัวข้อ วัฒนธรรมไทย ในรูปภาพนี้สื่อถึงวัฒนธรรมและประเพณีไทย วันในวันลอยกระทง
อืม
เทคนิคการใช้สีจะใช้เป็นสีไม้ ลงที่เสื้อของนางรำค่ะ แล้วต่อไปเป็นสีชอล์กน้ำมัน สีชอล์กน้ำมันก็จะลงบริเวณวัดค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็
อืม
ตรงบริเวณหมวกของนางรำค่ะ แล้วก็ผมด้วยค่ะ
อืม
ต่อไปเป็นสีโปสเตอร์ สีโปสเตอร์ก็จะลงบริเวณตรงนี้เลยค่ะ
อืม
แต่ว่าจะใช้เป็น พิมพ์ลายจากทำวัสดุธรรมชาติค่ะ จะใช้เป็นตรงนี้เหมือนกันค่ะ ใช้เป็นก้านกล้วยค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี้เป็นทุ่งหญ้า ให้นักเรียนเอา ใบไม้ครับใบดอกจำปาเล็กๆเอามาประทับ เอาสีโปสเตอร์มาทาแล้วก็มาทับเป็นลายพิมพ์จากธรรมชาติครับตรงนี้จะเป็นรูปดอกไม้ครับเอ่อจะทำด้วยก้านกล้วยครับเอาก้านกล้วยมาปัก แล้วจะเป็นลายของก้านกล้วยชัดเจนครับ มาพิมพ์แล้วก็จะกลายเป็นดอกไม้แบบนี้เลยครับเทคนิคการเอ่อเป็นประกาย จะทำให้รูปภาพเป็นประกายขึ้นคือการดีดสีด้วยการใช้แปรงสีฟันครับจะเป็นฝุ่นละอองมากกว่าเอาพู่กันสะบัดลงครับ ครับผม
ไม่ได้ นะครับเราต้องดูตลอดว่า โรงเรียน ขับเคลื่อนยังไงเราของเรา จะต้องไปดำเนินการต่อยอดให้ พัฒนายิ่งขึ้นนะครับนั่นคือข้อได้เปรียบของโรงเรียน นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการตรวจเยี่ยมในวันนี้ ก่อนอื่นแนะนำคณะกรรมการก่อนนะครับสามท่าน ที่มาวันนี้ วันก่อนก็ไปนาเพน คงเจอ
จากนั้นผสมแป้งเข้าด้วยกัน นำน้ำตาลกับเกลือไปละลายในน้ำกะทิ แล้วค่อยค่อยเทใส่แป้งทีละนิด นวดให้เข้ากัน จากนั้นนำพิมพ์มาทาน้ำมันแล้วนำไปนึ่ง
เรียนถาม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผอ.พนาวันคำศรีทวีวัฒน์แล้วก็ท่านนายก อบอบอบตเนาะค่ะ คณะคุณครูแล้วก็ กลุ่มเครือข่ายผู้ปกครอง <laughs> นะคะในชั้นประถมแล้วก็ปฐมวัยนะคะ เครือข่ายทุกท่านค่ะอาจารย์นุจรินทร์พันโกฏค่ะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในมาตรฐานที่หนึ่งผลลัพธ์คุณภาพของปฐมวัยแล้วก็มาตรฐานที่หนึ่งผลลัพธ์ของผู้เรียนนะคะก็ขอนำเรียนใน ที่เราได้พบนะคะแล้วก็จากการที่เราลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ในสถานการณ์จริงที่เราได้ ได้ได้มาเห็นนะคะด้วย ของจริงอยู่นะโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยานะคะในวันนี้มาตรฐานที่หนึ่งผลลัพธ์คุณภาพของปฐมวัยซึ่งมีอยู่ห้าตัวชี้วัดก็คือตัว